สินเป็ดเปตุกรางเกลดปางเหหลมว่างลันตายหืดเนี่ยหางเงียแต่ก็จีหืดเยอะเยอะน้องเพลงที้จัดการพันพุ่นเลยนะอวดชานเลยกึ่ระอันเดีแต่งน้งเวียกปอกลางกลางแต่กลาดเบือเฮ้ยมาเฮ้ยเสียดรอยจนกีมุดนี่มีกุญแจางครัเมื่อมีแก้มปลดเกลบฮะ อาโจนจิกายพ่นมีจัอุปกเบต็มเมือฮันยัดสบายใแตงมาอาวุธเนื้อเหนื่อเงนเนก็ฟรยตัดเรื่องเนื้อเริ่มพูดเหรอว้ายรยกําราโอ้ยรวยงอหรือรวยซ้ำแน่กัมราโอ้รานยมียกางเปลืองมาเออกําราอมเนื่องเท้ากีขง่ายออมอกถ่าลกๆแลกๆแกวไกลสบายเยอะบุญต่างามอ่้เราเยอเออบุญแตงซือฮันประปากุสบเออเยอะย้อเน่ยเยอะนาพ่นโอละเลืะสิก เลยอมจุนไอ้วายเจ้าวิโอเราตันนี่ดันะเลอ่ะดันโอ้โหยังมัดนนี่กัมปราไม่ไรสักเยอะนเน่เอ้กัมปราวนี่้กิดเรวเยแต่วนเป็นรอยเอานอมโง่ไงโง่กัมปราอันแลมันกระเตงโง่สนาดนั่นแหละฮึบขนาดจอมะ มาเมย์เตรียม,มเลยเ,เลยเสรปุ่มมากัดน,นะไม่ปุ่มยอ้อนเมื่อจนสิบสอปีละพันคนมันเคยขึ้นสกีจกยถทูกางอะ่าเท่ารรยกิดิฮะใฮรฮะก,ากาําพระกระไรฮะฮะใไห้มุดลบดีไ่ทันเลยจยเน่จอ <laughs> ยเน่ นั่นแหละเมืองเรากําแรกําแรงอกําแรรวยหานมุดหานมวยสะบากอีสิเรงันสรวดวิเกงําแตงซอกสแต๊กลุงบุญเร็จลุงยออะมึกอะลายเอือกบุญเอือกเปียนั่นน่ะสิเรกันสรวดมัดกอมกะซอกมาลุงบุญลุงเปียมัดกอมกะซอกมาลุงต้นโอ้ก่อนรวยก่อนริมเกอหานมุดหานมวยบ่เยอย่านกก็บาดกวดอย่าสรวดก็บาดเตียว สมีแล้วก็ยกเป็นล่างเป็นล่างโอ้เวียงก้างอําไม่อําส้นอย่าบวดก็แย่งนั่งเซ็กแย่งเอือกเรื่องเบี้ยเอือกย่านี่อาของแก้มก็แก้มปลาแก้มตะเวนแก้มปลานางยมานางยก็แก้มแมวมาแมวก็อรอกวายปากลมมากลมแก้มขนมโรยตเลสมคูลมมดมมก้อนมน้นดากําราอกามือเรามายนดูแน่มั้ยยนอดิแน่